ทหารพรานโหดจัดเลยค่ะ ตะโกนลั่นกูลูกหลานพระนเรศวรไม่ใช่พวกละแวก ก่อนกระหน่ำซัดถล่มฐานเขมรเละ หลังจากการปะทะเสียงปืนสิ้นสุดลงแล้ว หลายๆคนอาจจะนึกไม่ออกนะคะว่าทหารแนวหน้าเนี่ยเขาเจอกันมาเดือดแค่ไหน วันนี้ค่ะเรามีคลิปจริงจากสนามรบแนวหน้า ที่จะทำให้คุณผู้ชมได้ยินได้เห็นและได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก่อนที่ฝ่ายไทยจะบุกถล่มฐานเขมรจนพัง ซึ่งคลิปนี้ค่ะถูกแชร์จากบัญชีที่ชื่อว่า Blacklist 112 กลายเป็นไวรัลทันที เพราะไม่ใช่แค่ฉากยิงสาดกระสุนเปิดทางให้กองกำลังลุกคืบ แต่ยังมีน้ำเสียงคุณผู้ชมของทหารไทยที่ตะโกนปลุกขวัญราวกับว่าย้อนกลับไปยุคพระนเรศวรมหาราชยังไงอย่างนั้น ไปดูคลิปกันค่ะ
เอาเลยน้อง โอเคน้องโอเค โอเคโอเค โอเคต้องแสงเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากเข้ามาไอ้เข้ามา เข้ามา เอาเลยไป เปิดทาง ขอองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ฮะ เข้าหลุมเข้าหลุม
ระวังคอระวังคอระวังคอ
ไปไป โอเค เยี่ยมมาก เข้าที่กำบัง โอเค M79 RPG RPG RPG
ทุนมาทุนมาทุนมา
เปิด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 
เปิดเร็วเร็วเร็วเปิด
นั่นนั่นนั่น เอาเอาเอา
เฮ้ย
เฮ้ย เอา
เยี่ยมรอยเยี่ยม
เอาถ่ายด้วย เอานี่
แม่นแม่นต้องใส่เอาแม่นแม่น
เละหมดเลยเละหมดแล้วฐานเละแล้ว
ไหน
อย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง
ฮะ อะไรอะไร เฮ้ย
เจเจถุงมือมาถุงมือมา เจถุงมือมา
เอาถอดออกได้สายสั้นนี่
มองไหน
ครับพี่
เอา ปืนมันแรงไปมันแรง คอยสงสัยคอย หยุดยิงก่อน สังเกต มาเข้ามาข้างในเข้ามาข้างใน ทองใสคอยหยุดยิง
ทราบ
หยุดยิงก่อนหยุดยิงก่อน ฟังเสียงมันก่อนดูมันเคลื่อนไหวก่อน
นั่งลงไม่ได้อบอันนี้
อย่าลืม sniper มันด้วยพยายามอย่าอยู่ตามช่อง
ไปถ่ายจะเลยมา
อย่ามาก ตั้งสติตั้งสติตั้งสติน้อง
ครับ
โอเคเยี่ยมมากพร้อมไหม
พร้อม
เยี่ยม เอา
เต็มเกือบ
มึงมา กูลูกหลานพระนเรศวรกูไม่ให้ลูกหลานเจ้าพระยาละแวกมึงจำไว้ โอเคน้องรักเอา กินน้ำกินน้ำกินน้ำพักผ่อนพักผ่อนโอเค คอยพักปืนนิดนึงฟังเสียง
แมงควัน เอาแล้วมันยิงแล้ว
ตรวจการ
ทราบครับตรวจการทราบ
มันยิงใช่ไหม
เอายิงเอายิง
เราใช่ไหมนี่
เบียร์มันขึ้นแล้ว ถ้ายิงถือกระสอบทราย
อะไร
เป็นยังไงคะคุณผู้ชมดุเดือดจริงๆเลยถ้าจะให้ดุกว่านี้ต้องใส่หูฟังค่ะทั้งเสียงปืนเสียงปลุกใจโอ้โหฟังแล้วสะใจจริงๆและแม้ว่าภาพอาจจะไม่ชัดค่ะเหมือนว่าย้อนไปยุค54แต่สังเกตในคลิปได้ค่ะคุณผู้ชมมีสาย USB เสียบกับ power bank อยู่ซึ่งนั่นแปลว่าคลิปนี้เป็นคลิปล่าสุดและนี่ก็เป็นหลักฐานค่ะว่าทหารพรานของเราก็ทำงานอย่างหนักเช่นกันกดเขมรให้มันจำไปเลยค่ะว่าลูกหลานพระนเรศวรโหดกันแค่ไหน